กว้างห้ายาวห้าครับ ก็บ้านมันกว้างสี่
ตีห้าได้เมื่อกี้บอกตีห้า
บอก
พี่นิกทำอะไร
เมตรครับตีล็อกอะครับ
ดูนะพี่นิกทำอะไรนะคะ ต้นข้าวจะเหลือไหมอะพี่นิก
ตีล็อกครับ
พี่นิกทำอะไร พี่นิกหาอะไร
สองเมตรระวังท่อแซก
หืม
แล้วก็เอา
หืม
ห้อง
ไปเล่นอะไรสาเหตุที่ต้นข้าวล้ม
ตั้ง
ดูเลยใช่ไหม
มามามาไม่ต้องไปงมหอย ไม่ต้องไปงมหนูเขาอ่อมแล้วในหม้อขึ้นมาเร็วๆมา
หอยอยู่บนบกนิกกี้
ไปดูเร็วเร็วเร็วไปดู
มาไป
ไปดู <laughs> เขารู้ด้วยนะ
จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป ไม่ไป
นิกกี้บอกไม่ใช่เรื่องของนิกกี้นะคะ
ไปกูโดนแน่ ทำอะไรน่ะ
จะคุยหาสักอย่างครับ
มันต้องต้องมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น
โอ้นั่งเลย
หืม
ร้อน
ร้อน
มันไปอาบน้ำ
โอ้
ใช่เหรอ
เออมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็มันลงตรงนั้นแหละ มันร้อน
ไม่ใช่หากบบ่
ยังคอหา
อ๋อโอ้สงสัยด้วยสงสัยด้วยนะคะ สงสัยเจอกบตัวใหญ่แน่เลยอ่ะ
ยังคอหาอะไรไม่รู้
จะเอาไฟโซลาร์เซลล์คุมาติด
ตรงไหน
ต้นไม้
นู้นกำลังแม็กมาอยู่
เจอยังลูก
เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็ประดับ
พี่นิกเจอกบยัง
ว้าว
นั่น นั่น เห็นไหมน่ะ
สามีใช่อยากอยากลงเล่นน้ำอยากนอนบอก
เจอกบจริงๆด้วยอ่ะ กบตัวโตๆอ่ะ
ยังขับ
อืม
มาแล้วครับตอนนี้ไถมาแล้ว
สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเหรอ
ไปไปคำชะโนดมา
อ๋อ
ก็เลยอัปเดตหน่อยก็คือ ล็อกนี้ของพี่มนต์พี่ชัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็วันนี้จะเตรียมแบบไว้ พรุ่งนี้ก็น่าจะเทปูน
โอเคจะได้มาช่วยกันเนาะ
จ้า โอ้โห พี่เน่งขับรถไถ
เอาเลยเอาเลยพี่ไถเลย
จอดจอดได้อย่างเดียว ขับรถเก็บได้อย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปรับ
หาดูยากนะคะ
สตาร์ทนะยังมาไม่ได้ลุง เออ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ไม่รู้สับเกียร์อะไรมั่ง
ภาพหาดูได้ยากนะคะ ที่พี่เน่งขับรถไถนะคะ
โรงเรียนฝึกหัด ยูทูบนะตอนนี้เป็นหนุ่มไอ้หนุ่มรถ
ผมบอกว่ามันจะเป็นหนอนบุ้งคันเนาะ
ไม่ไม่ตัด อันนี้ไข่มันเหรอ
ใช่ ไข่หนอนบุ้งอ่ะ นี่มันแห้งแล้ว
อ๋อ นี่ไข่หนอนบุ้งนะคะ
ใช่ ถ้ามันตกลงมาเป็นผื่นคันนะเป็นแพ้หนักๆอันตราย
ก็ตัดตัดกิ่งมันออกให้หมดเหลือแต่ข้างบนบังแดดไว้ไง ดูแบบทางโน้นด้วยนะเดี๋ยวลุงจะเหยียบแบบอะ แบบปูนอะ โดนหลักโดนหลักโดนต้นไม้อะชายดูดิน่ะ ลุงถามว่า ลุงถามว่า